ทางคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ มีการเห็นชอบขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปอีก 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนจนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2566 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้มีการ โดยทางด้านของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะ รองนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือว่า กบฉ. ครั้งที่ 3/2566 ค่ะ ที่ห้องประชุมมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด แล้วก็ประชุมทางไกลผ่านจอภาพนะคะ โดยที่ประชุมก็ได้มีการรับทราบผลการปฏิบัติงานตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือว่า พรก.ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ห้วงวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ถึง 20 สิงหาคม 2566 ค่ะ ซึ่งแนวโน้มเรื่องของสถานการณ์มีความสงบเรียบร้อยมากขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็มีสถิติการก่อเหตุความรุนแรงลดลงนะคะ สามารถที่จะพัฒนาไปสู่การปรับลดพื้นที่ออกจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้มากขึ้นค่ะ จากนั้นที่ประชุม กบฉ. ก็ได้มีมตินะคะ เห็นชอบตามข้อเสนอของทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ในเรื่องของการปรับลดพื้นที่นะคะ อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ออกจากพื้นที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อนำพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมาใช้แทนค่ะ แล้วก็ขอขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ยกเว้นอำเภอศรีสาคร อำเภอสุไหงโกลก อำเภอแว้ง แล้วก็อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาสนะคะ ส่วนจังหวัดปัตตานีก็จะมีอำเภอยะหริ่ง อำเภอมายอ อำเภอไม้แก่น แล้วก็อำเภอแม่ลานค่ะ ที่จังหวัดยะลามีอำเภอเบตง แล้วก็อำเภอกาบังนะคะ ออกไปอีกเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่ 20 กันยายน 2566 จนถึง 19 ธันวาคม 2566 นะคะ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในเรื่องของการปฏิบัติงานต่างๆ นะคะ รวมทั้งจะเป็นประโยชน์ต่อการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย แล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ โดยให้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่า สมช. เสนอเรื่องไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบต่อไปนะคะ โดยทางพลเอกประวิตรก็มีการกระชับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่นะคะ ให้มีความเข้มงวดในเรื่องของการตรวจสอบโรงงานที่เกี่ยวข้องกับสารประกอบระเบิดด้วยนะคะ จากเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่มูโนะนะคะ แล้วก็เร่งรัดเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะนะคะ ให้ผ่านโดยเร็ว แล้วก็กำชับในส่วนของ สมช. ให้เป็นกลไกหลักในเรื่องของการเตรียมความพร้อม แก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในระดับ นโยบายที่จะต้องมีการขับเคลื่อนให้ต่อเนื่อง แล้วก็เตรียมรับนโยบาย ครม. ชุดใหม่ด้วยค่ะ ที่จะมีการปฏิบัติหน้าที่ในระยะใกล้นี้นั่นเองนะคะ นี่เรื่องของการประกาศขยายสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึง 19 ธันวาคม 2566 ค่ะ ที่